ฮัลโหล ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงนะคะ เลิกงานแล้วกำลังจะกลับบ้าน ที่นี่ก็เป็นสถานที่ในเมืองของสวีเดนค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูโรงรับจำนำนะคะ คนไทยเอามาจำนำแล้วหลุดค่ะ เยอะมาก สวยมาก สิบแปด เค กับทองแท้ค่ะ ทองสวีเดน ทุกคนก็กำลังเดินทางกลับบ้าน ทำงานเสร็จแล้ว พี่น้องดูสิคะ บ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้าน ไม่มีขยะเลยค่ะ สถานที่ก็ใหญ่โต ข้างหน้าก็เป็นห้างซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ มีเสื้อผ้า ขายทุกอย่างเหมือนแบบบ้านเราเลย ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกไฟแดงค่ะ ข้างล่างก็เป็นรถไฟใต้ดินนะคะ ใครจะนั่งรถบัสก็ได้นะคะ รถบัสอยู่ฟากนู้นจ้า ตอนนี้กำลังจะเข้าห้างค่ะ อากาศหนาวเย็นมากเลยค่ะ ทุกคนต้องใส่เสื้อแขนยาว หนาว ถุงมือ ใส่หมวก ที่นี่ก็เป็นร้านกาแฟสดค่ะ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายโทรศัพท์ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายเครื่องไฟฟ้า ใครต้องการสั่งอะไรก็จะมาสั่งที่นี่จ้ะ มีทุกอย่างค่ะ ตรงนี้ก็เป็นชูชินะคะ ร้านเล็กๆ ตรงนี้ก็เกี่ยวกับเครื่องใช้ของสุนัขค่ะ และตรงนี้ก็เป็นร้านขายกระเป๋านะคะ และตรงนี้ก็เป็นร้านขายดอกไม้นะคะ ช่วงหน้าหนาวคนจะไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะคนเยอะมาก ดอกไม้ก็สวย ที่นู่นก็เป็นห้างใหญ่นะคะ มีทุกอย่าง ของก็แพงแพง ที่นี่ก็เป็นร้านขายฮอทดอกนะคะ ถ้าใครหิวก็สั่งซื้อได้ค่ะ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ จะเจอกันคลิปหน้าค่ะ